ดีแค่ไหนถ้าผานตัวเดียวทำได้หลายอย่างเลย เล็กและพี่เอช่อง Lekky Guide นะคะ ก็คิดประดิษฐ์ผานสาดแต่ซึ่งสามารถสาดออกและหุบเข้าในตัวเดียวกันได้เลยนะคะ แถมเรายังคิดมี option เสริมสำหรับยกร่องได้ด้วยนะคะ การทำไร่มันสำปะหลังโดยใช้รถไถเข้าร่องทำงานแทนแรงงานคนอย่างเล็กกับพี่เอช่อง Lekky Guide นี้นะคะก็ต้องพึ่งอุปกรณ์เสริมพวกนี้นะคะ เล็กกับพี่เอกก็คิดค้นกันมาเลยนะคะ ว่าเราจะทำผานที่มันสามารถสาดออกเก็บหญ้าที่โคนหญ้าได้ทำรุ่นมันได้ แต่ก่อนอื่นเราต้องพรวนดินนะคะ ที่ร่องกลางซะก่อน เพราะเราไม่ได้ใช้แรงงานคนนะคะ ทุกอย่างก็ต้องเป็นเครื่องมือ หลังจากนั้นเราจึงสาดขึ้นไปกบหญ้าที่โคนร่องหรือทำรุ่นมันให้ร่องมีขนาดใหญ่ขึ้น สาดไปแล้วกลัวดินไม่พอ เราก็สามารถหุบดินเข้ามาเพื่อหาดินเพื่อจะสาดขึ้นไปใหม่ได้ แค่ปรับเลื่อนแบบนี้นะคะรางด้านหลังของเล็กเป็นรางสไลด์นะคะ จานก็สามารถบิดได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ พอใจขนาดร่องขนาดไหนเราก็ mark เอาไว้เลยค่ะทำอย่างนี้ทั้งสองข้างนะคะ ได้อย่างอิสระแค่คลายน็อตเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะขายให้ลูกค้านะคะ เราก็ต้องสร้างผานเพื่อทดลองค่ะ ทดลองความแข็งแรงความมั่นคง ระบบการทำงานก่อนถึงจะปล่อยผานให้ลูกค้าไปได้ค่ะ ผานตัวอย่างนะคะ อาจจะไม่สวยและแปลงหญ้าก็รกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นมันที่อายุ แปด เดือนแล้วนะคะ แต่เราต้องทดลองให้ลูกค้าเห็นภาพก่อนนะคะ ว่ามันทำงานอะไรได้บ้าง แต่ความเป็นจริงพอเวลาไม่มีหญ้ามันจะสาดสวยกว่านี้นะคะ ก็คือหน้าตาผานสำเร็จรูปของเรานะคะ ที่เราทดลองแล้วผ่านแล้วนะคะ และผานรุ่นนี้นะคะยังสามารถใส่ถังโรยปุ๋ยบนโครงสร้างบนหลังของผานได้อีกด้วยนะคะ เราทำไว้ให้พร้อมเลยค่ะ
ผานสาดหรือผานเบิกแล้วแต่เพื่อนๆเรียกนะคะ อันนี้สามารถใช้ได้กับรถไถ ถ้าเทียบเท่ากับคูโบต้านะคะ ใช้ได้กับรุ่น L และรุ่น B ค่ะ
แต่ถ้าเลือกได้นะคะ ก็แนะนำเป็นรถไถรุ่น B นะคะ ไว้สำหรับใช้เข้าในร่องมันนะคะ เพราะระยะต้นมันเราจะไม่ห่างมากนะคะ เพื่อนๆหลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ ระยะร่องมันต้องเท่าไหร่ ให้เอาตัวร่องที่เราต้องการบวกกับฐานล้อรถไถนะคะ เพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องแรงงานคนหายากนะคะ เล็กก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะ ติดตามได้ใน YouTube ค่ะ เราทำทุกขั้นตอนนะคะ ว่าการปลูกมันสำปะหลังกันสองตายาย โดยไม่จ้างแรงงานคนมาทำเลย สามารถทำได้ทุกขั้นตอนยกเว้นการขุดนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ทำผานขึ้นมาใช้เอง ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี นะคะ บอกให้ทำขาย ตอนนี้ก็มีถังฉีดยาขายแล้วนะคะ ตัวที่สองตามมาติดๆกันในคลิปนี้เลยนะคะก็เป็นผานสาดกบนะคะ ที่เราทำขายนะคะ
สามารถสาดออกหุบเข้าในตัวเดียวกัน โดยไม่ต้องถอดผานเลยนะคะ แค่คลายน็อตแล้วก็บิดองศา ความกว้างของร่องก็สามารถปรับได้อย่างอิสระ
ซื้อไปคุ้มจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นชาวไร่ เราใช้เองเรารู้นะคะ ต้องทำงานได้หลากหลายในผานหนึ่งตัวค่ะ และผานอีกตัวหนึ่งที่เรากำลังจะทำออกมาขายนะคะ ก็คือผานนางปลูกยกร่องตัวนี้นะคะ สามารถปลูกได้วันละหกไร่ แค่สองคนตายายค่ะ อาจจะปลูกได้ไม่มากต่อวันเหมือนจ้างคน แต่เชื่อเถอะประหยัดเงินได้เกือบหมื่นหรือหมื่นกว่าบาทเลยค่ะ การซื้อผานและอุปกรณ์จริงค่ะ ช่วงแรกเป็นการลงทุนซึ่งต้องใช้เงินเยอะ แต่เชื่อเถอะ สิ่งที่คนลงทุนนั้นกำไรมันจะกลับมาอย่างเร็ว ได้คุณภาพดีกว่าเพราะเราทำเอง แถมได้ความสุขใจ